เรื่องราวของพระนางพิมพิลาไลยนาคนาคี เป็นพระราชนัดดาพญาภุชงค์นาคราช กับเจ้าย่าศรีปางตาล โดยพระบิดานั้นเป็นโอรสของพญาภุชงค์นามว่าพญาศุภโภนาคราช และพระมารดานามว่า โสรศิริปภัสสรนาคนาคี เจ้านางพิมพิลาไลยกำเนิดขึ้นในวันนฤสิงหจตุรสี คือในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่ปรากฏปางที่ 3 ของพระนารายณ์หรือปางนฤสิงห์นั่นเอง จัดเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่ง พระนางได้รับพรประสิทธิ์จากพญาภุชงค์ผู้เป็นปู่ ให้เป็นนาคีผู้พิทักษ์ ดูแลเทวาลัยนฤสิงห์ที่เหล่ามนุษย์สักการะบูชา เวลาที่มีผู้คนมาขอพรณเทวาลัยแห่งนั้น เจ้านางพิมพิลาไลยและเหล่าเทพนาคานาคีผู้เฝ้าสถานที่ จะคอยช่วยเหลือเหล่ามนุษย์สำหรับนางพิมพิลาไลยนั้น มักจะชอบเด็กๆเป็นพิเศษ บางครั้งก็จะจำแลงกายมาเป็นมนุษย์สาวสวย เอาขนมหวานแจกจ่ายให้กับเด็กน้อย ความสุขในภูมิเทพนั้นมีมาก แต่สำหรับนาคีผู้พิทักษ์แล้ว มักจะคลุกคลีกับมนุษย์ ได้เห็นการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ที่แสนยากลำบาก ก็อยากจะช่วยเหลืออยู่ตลอด แต่ในทางกลับกัน ก็ได้เห็นมนุษย์ที่ร่ำรวยมีอำนาจและหลงผิด ใช้อำนาจและเงินตราในทางที่ผิด มีความลุ่มหลง เหล่าเทวนาคีอย่างนาง เข้าใจดีว่าชีวิตหลังความตายของผู้ที่หลงผิดมัวเมานั้น จะต้องตกอบายภูมิอย่างน่าเวทนา เจ้านางพิมพิลาไลยจึงมักจะบำเพ็ญบารมี สร้างกุศลผลบุญอยู่ตลอด ในยามที่เป็นเทวดา และเมื่อใกล้เวลาหมดภูมิ ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานให้มาเกิดอย่างโลกมนุษย์ ในดินแดนแห่งพุทธภูมิ ได้มีโอกาสสร้างความดีและปฏิบัติธรรม เพื่อเพิ่มกำลังบารมีไปยังภพหน้า และนี่คือคำอธิษฐานที่มาจากอดีตของลูกค้าท่านหนึ่ง เป็นภพภูมิที่จัดว่ามีบุญบารมีมาก สามารถอธิษฐานสารคุณความดีในอดีต มาเป็นกำลังเสริมในปัจจุบันได้ และก็ต้องสร้างบุญในปัจจุบันเพิ่มไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นบุญหนุนส่งไปยังอนาคต อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยาน ยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับลูกค้าทุกท่าน หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจกดติดตาม และกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ